เพียงบ่ท่านอ่าน ตาก็บอกว่ามีเมียงเพียงเมียงทงเมียงบาเมียงเม็ดเมียงสีลาวนะแตะกอนตาเคยไป
เอา
แล้วก็อ่านแต่เมียงเพียงแล้วตาบ่ได้บอกเขาอ่านต่อไปตาอ่านบ่ได้นะ
เขียน เป็นคนลาว
ประเทศลาวมีเมียงเพียงบ่ท่านถามฉะนั้นนะ
คุณแผนก็เป็นคนลาวอันนี้แต่ปีใดก็จ้ะ
อืม
อันนี้เนี่ย
ลูก
อันนี้นี่ตามประวัติขึ้นเป็นวัดโดยสมบูรณ์นี้400 กว่าปี แต่เจ้าคณะจังหวัดสำรวจปี50สร้างเมื่อพ.ศ. 1375 วัดแสงผานั้นอีกเป็นเดือนมีนาสร้างก่อน อันนี้เป็นเดือนมิถุนาวันที่5มิถุนาอันนั้นวัน อันนี้วันที่20มิถุนาอันนั้นวันที่5มีนาวัดแสงผานะ สมัยตะกอนมันนี้แสงผานาพึงนากาวนากาวนี่วัดอยู่ฝั่งนั้นวัดจำพวกนี้ตั้งพร้อมกัน
อืม
แล้ววันนี้มันอยู่ฝั่งนั้นสมัยตะกอนก็ไทยเราติดริมโค้งเนี่ยสมัยตะกอนนะ เป็นอ่าวเป็นยั่งไปซ่อนนักเรียนอยู่แกนเท้า
ไทยตีริมโค้งอ๋อ จากอันริมโค้งนี่คืออัน
นี่ริมโค้งริมน้ำโค้งนะ
เลย เลยแต่ก่อนแล้ว
เล
เลยนากาวยังไปพูดเป็นริมโค้ง
ยนากาวไป
อ๋อแสดงว่าริมโค้งพาประเทศเข้าใช่ไหมครับ
นะวันนี้พอดีฝรั่งเศสเข้ามาวันนี้มันก็มายึดมันยึดห้องก็กันไทยเราก็ล้นขึ้นกับด้านซ้ายก็ มากันคึกเค้กกับน้ำเฮี้ยง
อืม
สมัยตะก่อนไปมาห้าสู้กันได้ง่าย สมัยตาเป็นเด็กน้อยเขาเฮ็ดบุญพระเวทบุญอย่างต้นตาลคนนะได้ยางไป กับปูกับยังไปบ่อซานต้นตาล
แต่แล้วทีนี้
แต่บ่อซานนี่ไกลไปฮอดออกจากบ้านออกไปฮอดบ่อซานก็คำนะ ยางไป
แล้วทีนี้ยะฮูพระองค์นี้นี่อัน ยะฮูเรื่องราวเพิ่มเติมไหมครับว่าเป็นนี่คือว่า
อันนี้เป็นก็ว่าตามประวัติก็เป็นหลวงพ่ออินแปลงซึ่งนะ
เป็นผู้นี้
ก็มียิ่งงามคนหนึ่งในหมู่บ้านเป็นมาเป็นแบบก็คุณแทนเป็นผู้นำการก่อสร้างก่อด้วยอิฐทรัพย์ด้วยหินปูนผสมยางไม้และนักสัตว์หลงรักไปด้วยทองอันนี้ แล้วมี ท <coughs> หาร มาสักสมุทรปราการมาข้อพร ลูกสาวไปสอบว่าซั่น ไปสอบนางพยาบาล ก็ได้ก็ละแล้วก็เพิ่นก็เอาพวงมาลัยมาถวายก็ตานี้พาถวายคือกันเนี้ย
อืมครับ
อันนี้นี่ก็ได้
อันนี้ก็คือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์พระศักดิ์สิทธิ์
แล้วบัดนี้มีพระองค์หนึ่ง มานอนจำพรรษาอยู่นี้ไปเจาะอัตท่านพระประธานนั้นเป็นพระหนอแลด พระหนอแลดแล้วเกิดดวงรัชกาลที่สี่ พอดีเอาพระหันพระหนอและท่านห้าองค์ ทีแรกก็ว่าเข้าขวดอนนะแล้วบ่แม่นเข้าขวยปะเนี่ย มีพระมาจากบ้านเกียวเต่าเนี่ยพวกแกได้มาเบิงขันท้าเข้าขวยนี้ฟังดิน3 ปีนี้มันอีผุอีแตก แต่นี่โบแตกโบยังเลี้ยมอยู่
เพิ่นมา
คล้ายๆเข้าขวย
เป็นหินติอัน
เป็นเจาะ
แล้วบัดนี้
ใด
เจาะ
พอดีคนนั้นลักไป
อันใดอะตอม
ค่ายไปซ้ำเลือซ่องก้นเป็นแพร่ คนเพชรบูรณ์นะ ก้นเป็นแพร่หนักๆป่วยหนักๆบอกเอง เอาผ้ามาคืนวัดให้ลูกเอามาคืน
อืม
เอามาคืนแล้วพอนี้
พระใด
ตาก็บอกเอ๊ะผ้านี้บอกเคยเห็น
พระใหญ่นี่บ่
ก็เลยส่งไป ทางเพชรบูรณ์ที่ไหมเขาบอกเองว่านะ
อืม
บอกว่าได้เจาะมาจากตั้งล่างพระประธานในโบสถ์
พระใหญ่
ในวิหาร
อ๋อเจาะ
ตั้งพระประธานในวิหารเข้าไปเบิ่งเป็นคน
เป็นโกน
เต็ม
เจาะอยู่ด้านเจาะ
แล้วว่าได้เอาอันนั้นเราที่อัน
เจาะตรงด้านใต้ดิครับ ใต้พระนี่ดิครับ
ไตข้างล่างพุทธ
อ๋อ
เจาะหลังพระ
แล้วคนที่ค่ายไปนั้นเอามาคืนมาทิ้งไว้หันสงสัยเอาไปแล้วบอกค้ำบอกคูณ
ไม่หยังเลยฮะ บ่รู้เป็นชิ้นส่วนแล้วมั้ง
ได้คืนเบิดห้าองค์
ครับ
มันก็บอกว่าค่ายไปซ้ำเลี้ยซ่อง
มีพระอยู่ในหั้นบ่
ห้าองค์ แล้วอยู่ต่อมาลูกก็ตายบัดนี้พอดีเมียหันป่วยคนเป็นแพ้อีกมีคนทักทายว่าเอาข้องเข้ามาถ้าบอกคืนที่ตายทั้งโคตร
อ๋อคือวัดไม่รู้ไงว่ามีแต่ว่าเขาฝังมาแล้วมาเจาะดูเจอ
ว้าย
ก็มีลูกมีล้านเอามาคืนเป็นเงินดวงรัชกาลที่สี่แล้วก็ ห้องนั้นตัวน้อยๆใครลบนกนะ
อยู่ในพระนี่บ่จ้ะ
อยู่ใต้ฐาน
แล้ววันนี้ยกพระองค์แสนเอี้ยวไว้พุ่นแล้วเพิ่นบอยู่ก็เลยมาไว้นี้
อืม
เอาไว้นี้ก็มาก็ถึงกรรมการถึงกำนันอยู่นี้แล้วก็พอดีอันเงินนั้นก็เบิงมีเลของค์หนึ่งก็มีเลข4เลข5เลข6งวดนั้นเขาก็ซื้อทึกกันก็ละ เราบ้านนี้เขาบอกขาย มีคนบ้านนี้ไปซื้อด้านซ้ายได้ 14,000 นะพวกนั้นนะ4 5 6ก็ขั้นโกงเป๊ะ เราใหญ่นั้นเนี่ยบุซื้อเดตาก็ซื้อแม่เนี่ยบุผู้ค่ายแต่ก่อนเขาบอกค่ายแค่เนี่ย
พระอยู่ในพร้อมเว้ยเพิ่งรู้เด้
ครับ แล้วแต่เรื่องที่ผมอ่านประวัตินี่คือมีไหมที่ว่าไม่อย่างพระเจ้าองค์แซมพระเจ้าองค์เทียมไม่คือยังครับ
พระเจ้าองค์เทียมนี่เป็นองค์จำลอง
องค์อ๋อเป็นองค์จำลองของพระเจ้าองค์แซน
เป็นเจ้าองค์จำลอง ตามประวัติขันธาองค์เทียมองค์แทรกกับองค์เทียมนี้แยกออกจากกัน ทำให้ชาวบ้านเกิดอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บฝนบ่ตกต้องตามฤดูกาลทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยแยกออกจากกันบ่ได้อยู่วงใดก็อยู่นำกัน
อืม อ๋อองค์ พระเจ้าองค์เทียมนี่อยู่บง
อยู่นำกันอีกอยู่ฝั่งนี้องค์แทรกอีกอยู่สูงกว่าโม
อยู่นำกัน อ๋อ อีคล้ายกันบ่ครับอีคือกันเลยบ่ครับ
อยู่คล้ายๆกันนะ
อ๋อเป็นเขาเอิ้นว่าองค์เทียมติ
แต่องค์ที่เขาได้มาจาก กลางนานั้นทุ่นนอกน้ำนั้นอยู่ทางหน้า องค์ใหญ่หันพอดี อัน ด็อกเตอร์สาตีนะอยู่กรุงเทพอยู่วัดปากน้ำผาศรีเจริญแล้ววันนี้ก็ มีพระป่าเอามาถวายวัดองค์ใหญ่นะองค์ใหญ่ก็ว่าพระรุ่งโรจน์ว่า อันนี้ตามประวัติก็มาจากสายตาก็บ่รู้จักกันเนี่ย รู้จักก็ทราบองค์นั้น
ครับผม
อันนี้เอาสีอิหยังเขียนจ้ะ
อันไหน
ภาพเอาสี
สีนี้เป็นสีธรรมชาติสีตะกอนนะ
ดิน
สีเรื่องอย่างไม้ผสมขมิ้น สีมะฮอมมะนินนี่ก็ตะกอนผู้เฒ่ากับเศษเม็ดมะฮอมมะนินกับอย่างไม้ผสมคือกัน สีแดง อย่างไม้ประดูหรือขมิ้นผสมปูน สีดำเนี่ยอาจจะเป็นทาน เป็นทานเขาตำทานแล้วก็ไปนี่ก็ไปกองแล้วก็น้ำแล้วก็เอามาหมักไว้มันอีกแค่ขึ้นแล้วก็อย่างไม้ผสมเคียน สีธรรมชาติถึงนั้น บ่แม่นสีน้ำมันบ่
ตู แล้วตัวกระเบื้องนี่ของนั่นนี่เป็นสมัยใหม่
อันนี้นี่บูรณะไหม
อ๋ออันนี้ปูนใหม่
แต่ก่อนเป็นอิฐแดงแบบนั้นนะ
อ๋อเป็นอีแดงเป็นเธอ
พื้นเนี่ย อันนี้พอดี ขึ้นโบราณสถานควบคุมสิ้นและบูรณะปีพ.ศ. 2530เนี่ยบูรณะนี้
มาบูรณะเฮ็ด
ระเบียงระเบิงนี่โยกเยกไปเบิดนะบอกเขามาง่ายโดดแล้วก็มาบูรณะปีนั้นถ้า บูรณะในพังไปแล้วเนี่ย
เพแล้วเขามาบูรณะ
อืมตัว
แล้วก็บูรณะข้างบนนี้พ.ศ. 2541ตี แล้ววันนี้ไม้เป็นเกตนี่เขาเอามานั้นแบบไม้เลยชาวบ้านนั้นเขาพาถ้าฝนตกไม่ไล่ตามเส้นแต่ไม่เลยนี่ไม่ลาดเส้นเราระเบียงทางนี้มันโผล่บนเนี่ย แล้วก็เข้า เราตานี่ไปอบรมวัฒนธรรมของจังหวัดเลยเขาให้ตามาดูแลอยู่นี่แล้วมัน ทางนี้มันพังลงโผล่แล้วก็ให้ทางอบตถ่ายรูปเข้าห้า วัฒนธรรมรายงานเข้ากรมศิลป์ก็มาบูรณะแล้วบ่แล้วบ่เสร็จเท่นี้ เป็นเกตเนี่ยไปกองไว้หุ่นเต็ม
ยัง ผ้า
เราตากระทำว่าเป็นเกตนี้อยู่ไหนอยู่ขอนแก่นนะท่านอย่างบอกเข้ามาเถอะ
ผ้าตาครับอันผ้าที่เป็นซี่
เนี่ยพระนี่เขาเอิ้นถุงพันสั้นเนี่ย
ผ้านี่คือเมี่ยง ธงพันซัน
คือบุญพระเวสสันดรนี่มีเคียงร้อยเคียงพันนะ
อ๋อ
เคียงพันทางนั้นบุญพระเวสสันดร
อ๋อโอเค คือว่าเป็นเครื่องพันนะครับเป็น
ว่าพันที่ว่าเป็นนับ
เคียงพันนี้
คือที่ว่า
ยางโทบยางเทียนนี้เป็นพันทั้ง
พันก้อน
อ๋อ
นั้นเลย
คือเข้าไปยังต้องเอา 1,000
เอามาก่อไว้
อันนี้ก็ยางวาแนวกับบุญใหญ่ก็บุญนี้บุญใหญ่บุญพระเวสสันดรนี้ต้องใช้เคียงพัน แต่บุญทำบุญวัดธรรมดานี่เป็นเคียงร้อย ถ้าทำบุญบ้านนี่เป็นเคียง12
อืม
เคียง12ยางกระถุงนี่ก็ซอ 12ถุง
อืมแต่ยังไม่ถูกที่อาจารย์อันนั้น
12ถ้าทำบุญวัดนี่เคียงร้อยซอร้อยถุงร้อย
อาจารย์อันนั้น ตาม
เสียว
ถ้าบุญพระเวสสันดรนี้พัน ซอพันถุงพันเป็นกระจอกเป็น
มันมีอัน
อะไรพันทั้งนั้น
1,000กันบ่อิหยังเขาว่า
แต่ประเพณีมามีแบบนี้
อืมครับ
แล้ว มีอาจารย์พานักเรียนบ้านเมืองแพนะ สุดหนึ่งอยู่ไหนนี้ สุดหนึ่งอยู่ข้างนอก สุดหนึ่งเขียน ภาพบริเวณวัดนี้มาอยู่นี้
ขึ้นไปเขียนจั่งใดวะ
ตั้งจนกินข้าวซอยนั่นละเราสุดหนึ่งมาท่ามตา ฮี12นี่เป็นสะไดว่าสันตาก็บอกว่า เดือนหนึ่งนี้เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเดือนสองวันนี้ตาก็บอกว่านะ เดือนหนึ่งนี่มันเป็นบุญลานเขา คือว่าเข้าเกี่ยวเขาแล้วเดือนหนึ่งนี่เข้าสู่ควันเขานะคนตะกอนนะ เขานี่ก็ บ่ตะกอนบ่มีรถเนาะเอากองไว้กลางนาแล้วก็สู่ควันแล้วก็หาบขึ้นเรา เดือนสองก็ เดือนหนึ่งบุญเขากำโนลง เขากำสมัยตะกอน เดือนสองบุญลานเขาเดือนสามบุญเขาจีเดือนสี่บุญพระเวทเดือนห้าสงกรานต์ เดือนหกนี่เตรียมเอ็กเตรียมไทย เด็กน้อยมาท่ามนะตาก็บอกเนาะสมัยตะกอนบ่มีเคียงจักเคียงยนต์ก็ห้าเอ็กห้าไทยเตรียมเฮ็ดให้เฮ็ดนาเดือนเจ็ดก็เลี้ยงสั้นเจ้าเดือนเก้าเข้าประดับดิน เดือน10บุญเข้าซาดนะ เดือน11ก็ขวัญซาเดือน12ก็ลอยกระทงเลยบุญกฐินมา มันก็จดเอาน้ำตา <laughs> นั่นนะ มาท่ามนะตาก็บอก
ตาอันตรงที่ว่าทางเข้านี่ที่ว่าเป็นรูปไม่เป็นรูปสัตว์ไหมครับที่ว่า
อันนี้เป็นสร้างน้ำเนี่ยหัวสร้างน้ำเขาเอิ้นสร้างน้ำฝั่งนี้ก็เป็นสร้างน้ำอันนี้เป็นหัวไม้แต่ด้านนี้ตะกอนเป็นหัวเสือ
สร้างน้ำอ๋อ
เรานี้เขาก็มาเราหัวหักบ่เนี่ยหักแล้วเขาว่า
เหลือแต่คอ
หัวจิเลนว่าสันก็ว่านะแต่จิเลนตาก็บ่เห็นสัตว์อันนี้อยู่ในป่าหิมพานต์เขาบอกอย่างนั้น
เอามาตั้งเป็นหยังต้องเอามาอยู่กับอัน วิหารพ่อ
นั่นนะ ก็คนตะกอนเห็นแบบนี้ไว้นะ
อ๋อ
แล้วตะกอนเป็นหัวเสือเนี่ยตาจำได้
อ๋อเป็นสัตว์เนี่ย อ๋อเป็นแต่ก่อนี่เป็นหัวเสื้อ
น แท้ของเก่าจริงๆนะอันเนี้ย
อ๋อ
ด้านนี้ของเก่าเลยสร้างน้ำ
ข้างนอก
อ๋ออีมีอ๋อสัตว์
ตากระท่ามปูท่ามย่างหัวย่างสร้างน้ำว่าซั่น
อ๋อแสดงว่าแต่ละฟังนี่สัตว์บ่คือกันบ่ครับ
สัตว์บ่คือกันแต่อันนี้ก็ว่าหัวสร้างน้ำแล้วแต่บ่คืออัน
อ่า อ๋อสร้างน้ำ
นี้เขาเฮ็ดไหมอันนี้
สร้างน้ำนี่คือสร้างอะไรครับสร้างเป็นตัวธรรมดา
สร้างอยู่ในน้ำ
เป็นสร้างอยู่ในน้ำว่าซั่นตะกอนนะ
อ๋อ อ๋อเป็นนั่นเอง
สมัยตะกอนมันนี่เป็นเรื่องอย่างเรื่อง
อืม
กำพร้าพี่น้อยนี่ ก็แต่ก่อนนะมีพญาแล้ววันนี้สนสร้างกันนะ สนสร้างกันแล้ววันนี้ก็เลยอัน เนี่ย มันมีกำพร้าพี่น้อย <laughs> ก็เลยบอกกำพร้าหันเอายากยางสนสร้างนะสร้างน้ำเขาอยู่หัวซ่าแนวก็สั้นก็ไปเอาไปสนสร้างกันกับบ้านสุดท้ายก็ บ่ไหวกำพร้าพี่น้อยละพญานะ แข้งเหือแข้งยั่งมีไล่ยางก็
อ๋อ
เลี้ยงกำพร้าพี่น้อยนะ
แล้วก็คืออันโบสถ์นี่มีหัวสร้างน้ำอันตบประตูนี่มีหัวสร้างน้ำกับเสื้อที่ครับ
เนี่ยหัวสร้างน้ำหัวเสือ
กินเลน
หัวเสื้อ
ทางนี้ด้านตะกอนเป็นหัวเสือแล้วบัดนี้เป็นหัวจิเลนเขาเปลี่ยน
หัวกิเลนกิเลน
จิเลน
กิเลนผยอง คือหยัง
จิเลนนี่ตาก็บ่เคยเห็นแล้วก็ว่าสัตว์อันนี้อยู่ในป่าหิมพานต์นะสั้น
กิเลน กิเลนอ๋อกิเลน
รู้จักแต่จิ้งเหลน
ทางนี้ก็สร้างน้ำคือกันด้านเนี้ย
เรียกว่า อ๋อแต่บ่ฮู้ไว้ว่าเขาว่าอันเขาเป็นหยังเขาคือต้องเอาสัตว์พวกนี้มา
แต่ความหมายบ่รู้จักแต่สร้างนี้มันมีความหมายว่า
ประดับอ๋อบ่มีความหมาย
บ่ซัก
คือพระเวทเข้าเมียงนี้เขาเอาก็เป็นกระบวน
อ๋อ
อ๋
สร้าง
อ๋อ
อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เอาพระเวทขี่สร้างขี่อย่างนาง ตาไปเฮ็ดกันที่บ้าน หวังกระดาษนะเขาก็มีสร้างมีอย่างขี่เข้าเมียงแท้ๆนี่ก่อนนั้นนะ
ชีช้างอ๋อแต่
เขาเฮ็ดแท้ๆนั้นนะ
อ๋อพระวิเขา
บ้านทะเลอาหีนี่ก็คือกัน
อันนี้ก็โชว์เรื่อง
มันเกี่ยวกับพิธีกรรม
พระเวทเข้าเมียงนะไปฮับพระเวทเข้าเมียงนะ
อืมอ๋อ ก็อธิบายอยู่
ขี่หลังสร้างมาแท้ๆนั่นนะเวลาเขาแห่นะที่นี่
อ๋อพระวิ
บ้านเฮานี่บ่มีสร้างก็สมมุติเอาซื่อๆก็นั้นนะหุบสร้างเนี่ยใส่เบ่งใส่เที่ยงใส่นั้นไปมีสร้างมีม้านะเอาใส่เบ่ง
ตู นี่ เราตัด อ๋อ
เป็นกระบวน
แต่ก่อนไม่มีเบ่งก้อมอยู่นี่แล้วก็เอาไป ไว้พุ่นเนาะก็เอาใส่หัน
ภาพไปเห็นก็เป็นภาพขาวดำ
แล้ว ตูว่าเสื้อนี้อันเขาอันได้ใส่เมี่ยงนี่อันพิธีกรรมแม่นบ่
อันหัวเสื้อนี้แต่
เขาขี่เสือ
บ่ได้
ผมไม้ก็
มา
สีเสื้อ
ตาก็บ่รู้
เสื้ออ๋อมีแต่สร้างน้ำมันพอที่ฮู้ความหมาย
ตัวสร้างน้ำสร้างน้ำนี้
ไปสู่ค่ะใส่เสือ
หัวเสื้อนี้ผมไม้บ่รู้จักก็เลยระบุ
อ๋อก็เฮ็ดประดับตกแต่งซะนี่ซื่อๆบ่ครับ
สงสัยไม่ใช่ของคนนี้ แล้วจั่งใดเพิ่นขึ้นไปวาดได้
ก็เห็นนางร้านขึ้นไปนะวะอันมาเสร็จฮะก็เขาเห็นนางร้านขึ้นเป็นนางเสร็จ นี่ก็มีสูตรหนึ่งนะ กรมศิลปากรนี่มาพักอยู่หันพักอยู่หันก็เขาเห็นนางร้านขึ้นไป เอาแป้งนั่นนะแป้งมาฟัดปัดเลยปัดพูดปัดจังขทำความสะอาดนะ
เป็นหยังมันคือเป็น
ตาก็เสนอให้เขาเอาสีมาเพิ่มแต่เขาบอกเพิ่ม ถ้าเพิ่มสีเป็นของใหม่ท่านเขาวางหันก็เลยพอเพิ่ม
หยังมันคือเป็นแหล่
อืมแล้ว พระเนี่ยครับที่อยู่ที่อันที่เปิดประตูไว้ อยู่ข้างด้านนี้ครับที่เป็นบ่
อันอยู่ทางนี้เนี่ยมาจากไม่เนี่ย
อ๋อเป็นภาพมาใหม่
มาจากขอนแก่น
มาจากขอนแก่น
เขาเขียนทางหลังมันสร้างขึ้นปี42ได้นะ อันนี้มีเคยบ้านนี้เนี่ยเคยคนนี้เป็นตำรวจมาจากขอนแก่นมาได้ ได้เมียอยู่นี้แล้วบัดนี้ก็เลยไปบวชให้ข้าไปคงดูพ้นแล้วก็บอดีเขาออกมาถวาย วัดท่านสององค์เลยไปข้อเขาเขาก็มาให้
ไอ้ตัวโบ๊ทนี่นะครับตาโบ๊ทอัน
อันไหน
โบ๊ทอันโบ๊ทอันเขาไม่ก็โบ๊ทอันซิมไม่เขานี่นะครับ
โบสถ์อันเส้นนี้ก็มีการตะบวชพระ
นี่เขา เอาใส่แต่โบ๊ทพระเสียครับ
ใส่ตะบวชพระผู้หญิงก็ขึ้นบ่ได้เขาบอกให้ขึ้นเลย
ขึ้นมาได้
อันนี้มันจะมีข้องข้างอยู่ไหน
โอ้โห
เขาสร้างโบสถ์สร้างนั่งนี่เขาอันฟังบุกลิมิตนะ
อ๋อ
กระตัดลูกลิมิตให้คนตะกอนนี่มีข้องดีๆเขาทิ้งลงในลุ่มเขาเลย แล้วผู้หญิงบ่ให้ขึ้น
แล้วเคยมีเรื่องราวไหมซิมครับ
ถ้า อันนี้นี่ก็การเลี้ยงเหล่านี้ก็มีการปลุกเสกถึงนั้นถ้าหอยปลุกเสกอีเห็นอย่างนี้เอาเข้า ในโบสถ์เลย เวลาเขาปลุกเสกพานี้เขาเอาเข้าไป พอดีพาเข้าไปเบิดค่อยปิดประตูเลย
อืม
ถ้าบ่ปิดประตูมาบ่ขังมาซั่นขัง
ขังไว้
อืม
ปิดประตูเบิด เข้าไปบ่ได้ก็เลยหัดเอา
ขังกับข้างหลัง
มีแต่ได้ยินแต่พาสวดกันยัวยัวอยู่ไหนนะ
อืม อืม
สวดอันปลุกเสกพานี้สวดอยู่ 3 มื้อ 3 คืนนะ
อ๋อแสดงว่า ตรงลานลานนี่ก็คืออันตรงที่ว่าบ่ได้เปิดประตูบ้งลานผู้หญิงก็เข้าบ่ได้บ่ครับ
บ่
อ๋อเคยมี
อันข้างล่างนี้ขึ้นได้แต่บ่ให้เข้าขึ้นข้างในขางในนั้นอาจจะมีของอยู่ใน
อ๋อคือ อ๋อบ่ให้ขึ้นทางไหน้ อืม
รูป แต่
บ่มี
สารออกมาหันขึ้นได้ผู้หญิง
บ่มีไผเคยแอบขึ้นหยังซิหยังวะครับ
ได้แต่บ่ให้ขึ้นไปไหน
อืม
ตาจ้ะอัน
อย่าง
รูปนี่ตรงที่มันว่างข้างล่างนี่มันมีเคยมีรูปบ่หรือจั่งใด
อันนี้แตะกอนมีอยู่แล้วบัดนี้ก็พอดีแตะกอนตาก็เป็นเด็กน้อยเนาะ บ่มีบ่เล่นกันในสมัยแตะกอนนะก็มาเล่นมาจับมาบายไม้กระเทาะกระทงแตกลาว
นั่นแหละมันเลือนหมดแล้ว มันก็รูปคน
แล้วก็บัดนี้ก็ กรมศิลป์ก็มาทราบแดอย่างแดอันนี้ก็
ออกเบิดแล้ว
อันนี้ของเขาก็มีอยู่แดแต่อันนั้นเทพมันก็แตกนี่ก็แตก
อ๋อมันแตกเขา
อันตัว
วิหาร
ก็เลย
หนังสือหันตะกอนเป็นเด็กน้อยเต็มไปเบิดเลยนะนั่นมันแตกเข้ามาทราบไหม
สาปว่า โอ้
อืม
อย่านิดเดียวหันก็หลุดแล้วนะหลุดออกไหมมาแล้ว
เสียดายแท้
แล้วทีนี้ตัวแยกข้อมูลเกี่ยวกับตัววิหารอันนี้นี่ครับที่เขาสร้างขึ้นนี่เขามันมีเรื่องเล่ามีซีมบ่ครับ
อันนี้บ่มีเรื่องเล่าอย่างเดียว
บ่มีอัน อ๋อ
แต่อันตามประวัตินั้นก็เสา12ต้นสูง เขาเลยสูง10 เมตรกว้าง13 เมตร50ยาว20 เมตร50อยู่ มันมีอยู่ฮั่นก็ประวัติมีอยู่ฮั่นก็กว้าง
อ๋อ เขาสร้าง อ๋อ เขาสร้างนี่เขาอันเพิ่นอันเฮ็ดพระก่อนเดะครับเฮ็ดพระแล้วจั่งเฮ็ดโบสถ์เด้อเฮ็ดอันวิหาร
กว้างยังมีอยู่ อันนี้เห็ดอันนี้แล้วก็ต้องเห็ดพาทีหลัง
อ๋อเขาเฮ็ดพระที่นั่ง
มาเฮ็ดพระทางใน
เห็ดพาทีหลังเห็ดพาประธานนี่ทีหลัง
อ๋อเพราะว่าแล้วแต่บางบง
เหรอ
บางบงติครับ
อันแต่ภาพนี้แท้ ก็ต้องเฮ็ดเสร็จแล้วก็ต้องนั่นแต่อันด้านนอกนั้นเขาก็บอกระบุว่าเขียนทีหลัง
อืม
แต่อันนี้เขียนก่อน
เขียนก่อนมีพระบ่จ้ะ
นั่นเลย
อันภาพข้างหลัง
ภาพข้างล่างเนี่ยส่งใส่เขียนนี้ก่อนแล้วพานี่มาทีหลังเด้
อ๋อเขียนภาพก่อน
อืม
คันถ้า
อ๋อ
สังเกตว่าคันถ้า เอาพาก่อนนี้เข้าไปเขียนให้บ่ได้ตาก็คิดเอาซื่อๆนะ
จ้ะ อ๋อ
ต้องเขียนภาพนี้ก่อนภาพนี้ต้องก่อทีหลัง สังเกตนะ
ค่ะ
ถ้าเหตุพากรนี้เข้าไปเขียนทางล่างนั้นนี่บ่ได้
อืม นั่นคือตัววิหารโอ้อ๋อที่เอิ้น ห่อไตนะครับแม่นบ่ตาที่ตัวสูง
หอไต
ห่อไตนี่เป็นที่เก็บหนังสือใบลาน
ๆมันเก็บหนังสือใบลาน
ใบลานนั้นเป็นอันมันนี่เป็นตัวค้อมตัวทำตัวย่างทั้งนั้นเลยอยู่ข้างบนนะเป็นข้องข้าง
อ๋อ ผู้หญิงขึ้นไปได้บ่ครับนี่
ผู้ยิ่งขึ้นบนใด
ขึ้นบ่ได้มีแต่
บ้านในใต้ทุนฮะก็บอกเข้าไปผู้ยิ่งอ่ะ
อ๋อใต้ทุนนั้นตัวห่อไต
ใต้ทุน ห่อไตนะเข้า
อ๋อเข้าบ่ได้
ไทยบ้านนี้บอกเข้าไปเย็บอ่ะ
อ๋อแต่คนอื่นนี่
แต่คนอื่นนะก็บอกเห็นเข้าไปอ่ะแล้วก็บอกเขาบอกให้เข้าไป
อ๋อ เขาบ่ได้ติดป้ายไว้ติครับว่าห้ามให้เขา
บ่ได้ติด แล้ว อันที่แรกนะ พอดีมันเอ็นเนาะเอ็นแล้วก็เห็ดนางล้านขึ้นไป คือว่ามีผู้ว่านั้น เอาเงินมาให้130,000แล้วทางวัดก็สมทบอีกเป็น100,000เป็น230,000ชาวบ้านที่บูรณะเองนะ เห็ดนางล้านขึ้นไปแล้วบัดนี้ มีอยู่บ้านลุมวัดเนี่ยเป็นการเงินคนคนนั้นนะ ขึ้นไปก็พอดีขึ้นไปก็ไปเลือกเอาผ้าโพกลงมา ใบลานนะมันก็มีไล่โพกลงมาแล้วมาเลือกอันดีก็ไว้อันบ่ดีทิ้ง บ่ถึง7 วันตายคนคนนั้นนะ
โอ้เอาไปล้าง
อืม
แล้วมาสั้นนิท่านมายกองค์แส้นว่านะทำโดยพลการ
ทิ้ง
อ๋อ
ก่อนจะลงต้องเห็นดอกไม้ธูปเทียนข้อเข้ามาเพื่อเล่าลงมา
แต่เพิ่นก็
ถ้าเสร็จแล้วไว้ที่เดิมต้องบอกงั้น
อืม
แล้วข้อสั้นนิท่านว่าอันข้องข้างข้องนั้นกินเลือด คนคนนั้นนะ เรื่องเต็มตัวได้เลื้องเบิด
อืม
คือบ่มีเลือดในตัวนะ
แต่เพิ่
ก็พ่อเมียก็มาวัดสี่เขาอยู่ดีๆสี่เขาแล้วก็
น เพิ่น อ๋อ เพิ่นได้รักไม่ยังไปบ่ครับหรือว่าอ๋อแค่เลือกเลือก
บ่ได้รักอย่างแต่เอาข้องบ่ดีทิ้งไปใบลานนะ
โอ้
แล้วมันเป็นข้องข้าง
อ๋อคือ
ข้องหันกินว่าซั่นกินเลือดคนนะ
อืม
แล้ววันนี้พอดี สร้างกรมสิ้นแล้วประกรณ์มาเฮ็ดบัดเนี้ย1,700,000อันเงินที่ผู้ว่ามาหันก็มาให้กำแพงนี่ซะ ให้กำแพงแล้วบัดนี้
อ๋อกำแพงอ๋อ
พอดีเอาลงมาบัดเนี้ย เขาก็ใส่ล็อกเนาะย้อนลงเอามาตั้งไว้ แล้วหลวงพ่อให้ไปเลือกมีเจ้าแม่กวนอิมนี่บอกว่าห้ามจับเด็ดขาดถ้าเขาบ่มีสิ้น เป็นอันตรายหนังสือนะ
อืม
ก็เลยบุยให้จับจักคน
อืม
หลวงพ่อนั้นให้เลือกอันใดดีก็ไว้อันบดีทิ้งนะบัดนี้เจ้าแม่กวนอิมบอกว่าห้ามจับเด็ดขาด
อืม
ถ้าเขาบ่มีศีล ก็เลยบ่จับกัน
นี่มัน
เวลาขึ้นกระตานะได้ขึ้นเขาก็เห็นขั้นดอกไม้ธูปเทียนพวกไม่ออกขึ้นไปเว้าแล้วก็พอดี
นี่เป็นเจ้าฟูอะไรกันเนี่ยแต่ยังไม่อยู่
รถยกรถแมคโครมาเฮ็ด <coughs> รถยกมาเฮ็ดสะพานอยู่นะ ไปข้อร้องเขาเฮ็ดสะพานข้ามข้อร้องเขาฮะ เขามายกขึ้นให้ ยกขึ้นไว้พุ่นนะสี่ตู้อยู่ข้างบนนะ
ที่ตู้โอ้โหที่ตู้
สี่ตู้นี่กระตู้พระไตรปิฎกเดี๋ยวตายเปิดให้เบิ่งเนี่ยใบลานคือกันนั้นนี่ก็ได้
โอ้ตัวใหญ่ อืม
โอ้กระดาษ
ก็มีอันนี้มีตัวไทยมีตัวธรรมมีนะ
อีแอนจะไป
ตัวไทยก็มีตัวธรรมก็มี
ได้
แต่ทุกวันนี้ก็เห็นนะคือใบลาน
ไม่กลัวไม่มีศีลอย่าไปจับ
อันนี้นี่มันเป็นลายกระเดียงอยู่ไหนเนี่ย ยังไม่แสดง
อ๋อ
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
ที่ห้อง
มันมีลายกระเดียงกันนะเขาเปิดให้มันลองอย่างนี้ดึงออกมา แล้วเวลาปิดมันกระดับกระเดียงกระดับอยู่ไหนเลย
อืม
ถูกตะกอนเขาเห็น
ไม่มาถือที่ไหน
อันโตอันนี้นี่ตาขึ้นมันก็เห็นเลยนะ เป็นหนังสือใบลาน
ใช่ไม่รู้ใช่ ใช่
อันนี้มันเป็นตัวคำเลยนะ ตัวคำตัวพ่อ